สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงวิธีการแก้ Deepbite อีกหนึ่งวิธีง่ายๆเลยค่ะ ซึ่งเราจะมาแนะนำอุปกรณ์อีกหนึ่งตัวนะคะ เขาเรียกมันว่า ART นั่นเองค่ะ ตัว ART เนี่ยหรือเราเรียกเขาว่านะคะ Anterior Root Torque Spring นะคะ ที่ใช้งานในทางทันตกรรมจัดฟันนะคะ หน้าตาก็จะคล้ายๆใยแมงมุมนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นไซส์ S ไซส์ M แล้วก็ไซส์ L นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของสปริงนะคะ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องดัดเองนะคะ ดัดค่อนข้างยากเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็น preform ที่ทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นตะขอนะคะ ที่ใช้ในการเกี่ยวตำแหน่งของลวดนั่นเองนะคะ ART เองเนี่ยหน้าที่ของเขานะคะ อันที่หนึ่งเลยคืออยู่ที่ว่าเราหันหัวไปทางไหนนะคะ ถ้าเราต้องการนะคะทำการแก้ Deepbite นะคะ หรือทำ Bite opening ด้วยการ แก้นะคะ labial crown torque ของตัวฟันนะคะทำให้เกิดการเกิด bite opening ตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะแก้ Deepbite ได้นะคะ ตัว spring เองเนี่ยจะหันหัวไปทางทิศนี้ นะคะ วิธีใช้ ART นะคะ เราจะมีลิงก์วิดีโอ YouTube แปะไว้อยู่นะคะ ถ้าคุณหมอท่านไหนสนใจก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ แต่ในกรณีที่ในทางกลับกันนะคะ สมมุติว่าเราจัดฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราต้องการที่จะกดนะคะฟันลงนะคะ ไม่ให้ฟันมันเกิดการ proclination ออกมานะคะ หรือ establish นะคะ stability แล้วก็ occlusion ในช่วงของ finishing นะคะ ก็สามารถใช้ ART ได้ แต่ว่าเราจะหันตัว ART ขึ้นไปอีกทิศหนึ่งนั่นเองค่ะ วันนี้มาแนะนำอุปกรณ์ดีๆนะคะ อย่างตัวนี้ก็เป็นเคสเริ่มต้นนะคะ ซึ่งเราทำ anterior retraction แล้วเรารู้สึกฟันมันงุ้มมากเกินไปค่ะ เราก็เลยใช้กลุ่ม ART นะคะ มาช่วยเปิดตำแหน่งของฟันนะคะ ก็สามารถที่จะอันที่1คือเปิด bite ได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะแก้ torque นะคะในฟันหน้าได้ด้วยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ เป็นเทคนิคดีๆสำหรับการจัดฟันค่ะ